ไปส่งยางค่ะ
ถ่ายนะคะ ไปดงเห็นเออมันนี่ ไปกดเงิน กับอันไปทำสีจังว่าได้ผัวบอกให้มองให้ผูกโซลงลามโซ ลามโซน้ำกันติดกัน ไปอยู่คู่มือ ว่านี่ก็ไม่ใช่โนเนาะ มื่อนี้ไปดงเห็น
เที่ยวเก่งก็หาเก่งอยู่ได้แหละ
ไปที่เอาแกงเด้อ อย่าให้เห็นอันอย่าให้เห็นทางหลังแน่เนาะให้เห็นทางหลังแน่
เออ ร้านเช้าไปนำเลย
โอ้ทางหลังกับ หนทางบรรยากาศดีเนาะมันนี่
แม่น ว่าไม่ได้กดจังจันยังบรรยากาศดี
อ่ะ โอ้ยจะน่าจะพักกันห้องเพลงวันวัน ไปหอดเห็นกะสิไป กดเงินแล้วกะ อ่าไปซื้อเครื่อง ไปเบิ่งเด้อว่าสิไปซื้อเครื่องนะ เดี๋ยวไปหอดงเห็นแล้ว สิให้เห็น ระหว่างตอนนี้กะกำลังเดินทางขี่รถสีแดง ขี่รถไฟฟ้าคันสีแดง บรรยากาศกัน ก็นอนเหมือนใดมันจะง่วงนอน เดี๋ยวอันยุบไข่พ่อฉันเนาะเพราะว่า ต้องเห็นแบบ ที่ได้ยัง มาเราก็จะต้องเห็นยังไทยเบิกดีกว่าที่ได้ ถ่ายคลิปเมื่อไรเด้อวันนี้ออกเมื่อไร
ได้หลายอย่างมาเอากะโหล
มาได้ได้อย่างดูมาจะต้องเห็น
สุดท้ายป้าบ่ได้กดเงินป้าเงินหลายกว่า
เฮ้ยเจ้าหันแหละ
ผู้กดเงินนะบ่บ่ได้มีบ่ได้หมดหลาย
ว่าคนก็หมดหลายนะมันนี่
แม่นเหรอ
เออ กดเงินไปซื้อบ่มีเงินป้าจะขจันดอรี่
หลาย ป้านี่หมดโตแล้วเด้อบ่มีเงินกดแล้ว
โอ้ย เงินอยู่ในบัญชีจะว่ามักหลายๆยังเว่าคือขนาด
เงินเขานะ
เงินเฮาแล้วคันเฮาไปออกมาไม่ได้น่ะเป็นเงินเฮาคันยังอยู่บัญชีก็เป็นเงินเขา นี่เด้อหอดอันใกล้สิหอดแล้วเด้อพอดีว่าออกมาแล้วแต่ต้องเห็น ก็ได้หลายอย่างอยู่ก็ได้เป็นพวกหวานมักแตงเป็นพวกหน่อไม้เนาะมาแกง ได้หน่อไม้มาแกง
เอาได้แต่กะโหลกกะโหลติดเฮือน
ได้หน่อไม้มาแกงไปไปเบิ่งกันเลยเด้อว่าสิเฮ็ดกินหยังบ่นี่สิถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อ